สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูกันในโจทย์ของ โอลิมปิกระดับประถมแล้วกันเนาะ ก็ ลองผ่อนคลายดูโจทย์เด็กๆบ้าง เขาบอกว่า ในการพิมพ์จำนวนเต็มเริ่มตั้งแต่ 1 จนถึง 1997 โดยใช้เครื่องพิมพ์ดีดถามว่าจะต้องกดปุ่มเลข 9 ทั้งหมดเป็นจำนวนกี่ครั้งก็ถ้าคิดไม่ออกก็นั่ง กดแล้วก็นับไปเรื่อยๆเนาะ ซึ่งมันก็จะช้านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราลองพิจารณาก่อนแล้วกันเนาะ ว่า ถ้าเป็นเลข 1 ถึง 99 เนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดกี่เลขเนาะ เอาเลขเบสิกสุดเลยก็มี 9 19 29 39 49 59 69 79 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 แล้ว99เนาะ ก็คือถ้าเราพิมพ์ กด1ถึง199เนี่ยจะมีเลขต้องกดเลข9ทั้ง เลขที่มีเลข9ประกอบอยู่ด้วยมีอยู่เท่านี้ เพราะนั้นกดเลข9กี่ครั้งครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เก็บไปละ10นับใหม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กดเลข9อีก10ครั้งรวมกันเป็นทั้งหมด กี่ครั้งครับ รวม กด20ครั้งเนาะ ถ้าไม่ใช่เลข0เขาไม่เอา0เนาะเขา1ตั้งแต่1ขึ้นไป1ถึง99เนี่ย กดไปแล้ว20ครั้ง เพราะฉะนั้นถ้าพิจารณาต่อ จากถัดจากเลข99ก็คือเลขอะไรครับ100ถึง เอาที่คิดง่ายๆก่อนแล้วกันเนาะ899ก็จะเห็นว่า เลขข้างหน้าดูที่พิจารณาหลักร้อยนะครับหลักร้อยก็มีแค่100 200 300 400 500 600 700 800ไม่มีการกดโดนเลข9เลยสักครั้งเนาะแต่หลักหน่วยเนี่ย00ไปจนถึงอาทีละอันนะ100ถึง199เนี่ย หรือ101 100ก็ไม่ได้กดเลข9อยู่แล้วเนาะมันก็จะเสมือนกับตัวนี้นั่นเอง ก็แค่เป็น101ถึง199ก็จะมี20ครั้ง ต่อมาก็เป็น200ก็ไม่มีการกด201ถึง299ก็มี20ครั้งมันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยเป็นลูปเป็นลูปเพราะฉะนั้นมีทั้งหมด มีกด 9 เท่ากับ 8 รอบเนาะ100ถึง899 8 รอบ แต่ละรอบต้องกดเลข 9 20 ครั้งนั่นเอง ได้160 ครั้งแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว จาก100ถึง899 เพราะฉะนั้น 900 ถึง 999 มีกดเลข 9 อีกกี่ครั้งครับ มีกดเลข 9 อีกเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ถ้าพิจารณาแค่หลักร้อย หลักร้อยนะ ยังไม่กดหลักหน่วยนะ หลักหน่วยเดี๋ยวค่อยกด หลักร้อยก็มี 900 901 902 903 ทุกครั้งต้องกดเลข 9 เสมอเนาะ เพราะฉะนั้น 900 ถึง 999 มีจำนวนกี่เลขครับ ก็มีทั้งสิ้น 100 เลขเนาะ 900 ถึง 999 เนี่ย นับ 900 เป็นตัวที่ 1 991 901 เป็นตัวที่ 2 นับไปเรื่อยๆ มีทั้งหมด 100 ตัวนั่นเอง เพราะฉะนั้นต้องกดเลข 9 ที่เป็นเลขหลักร้อยแน่ๆ ชัวร์ๆ ชัวร์ๆเลยต้องมีแน่ๆ 100 ครั้งเนาะ แล้วก็บวกด้วย ส่วนหลักหน่วยเนี่ย หลักไม่ใช่หลักหน่วย หลัก 10 กับหลักหน่วยเนี่ย มันก็จะเข้าลูปเดิมเนาะ 00 00 ก็ไม่ได้กดเลข 9 อยู่แล้ว แล้ว 1 ถึง 99 ก็คือกดทั้งหมด 20 ครั้ง เพราะนั้นหลักนี้ก็บวกไปอีก 20 ครั้ง รวมเป็นเท่าไหร่ครับ 120 ครั้ง นั่นเอง ต่อไปเท่าไหร่ครับ 1,000 เนาะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เรานับขึ้นมาถึง 1,000 แล้ว เขาต้องการ 1,997 เนาะ ใจเย็นๆ 1,099 ก่อน มีกดเลข 9 กี่ครั้งครับ เราค่อยๆไปแบบมีสติเนาะ ก็จะเห็นว่าเลขเนี้ย 1010 ยังคงเหมือนเดิมเนาะ เลขหลักพันกับหลักร้อยเนี่ยยังเหมือนเดิม มีแค่หลัก10กับหลักหน่วยเปลี่ยน ซึ่งเข้าลูปเดิม เข้าลูปไอ้พวกเนี้ย 20 ครั้งนั่นเอง มีกดเลข 9 20 ครั้ง ต่อมา 1,100 เราก็นับไปถึง 1,100 เอ้ย 1,899 เนาะ ก็จะมีกดเลข 9 อีกกี่ครั้งครับ อันนี้ก็จะพอเดาได้แล้วเนาะ ไอ้หลักพันมันไม่ต้องไปมองแล้ว มันไม่ได้กดเลข 9 แน่นอน เพราะนั้นมันก็เลขที่เปลี่ยนก็มีแค่ 100 ถึง 899 เนี่ย ก็จะเข้าลูปนี้เนาะ ก็อีก 160 ครั้ง เสร็จแล้วเบ็ดเสร็จเราค่อยมาบวกกันให้หมดเนาะ เพราะฉะนั้น 1,900 จนถึง 1,999 แล้วกัน เพราะไหนๆเราก็มีสูตรแล้วเนาะ ถึงตัวนี้ 900 ถึง 999 แล้วเดี๋ยวค่อยไปหักลบให้มันเหลือตัวนี้ จะง่ายกว่านะครับ ก็จะเห็นว่าหลักพันไม่ได้กดเลข 9 เพราะฉะนั้นมองข้ามได้เลย มีแค่ 900 ถึง 999 เนี่ย ก็จะเข้าลูปนี้ แปลว่ากดมีการกดเลข 9 อีกเท่ากับ 120 ครั้ง ไม่อยากเปลี่ยนหน้า จะได้เห็นภาพชัดๆ ขอเปลี่ยนสีแล้วกัน เพราะฉะนั้น 1 ถึง 1,999 มีกดเลข 9 ทั้งหมดกี่ครั้งครับ รวมกันให้หมดเลย 20 160 120 20 160 120 ก็เป็น 20 บวก 160 บวก 120 บวกกันให้หมด บวกอีก 20 บวก 160 บวก 120 เบ็ดเสร็จบวกกันได้เท่าไหร่ 600 เนาะ บรรทัดนี้บวกได้ 300 300 รวมกันเป็น 600 ครั้ง แปลว่าถ้าเรากดจนถึง 1999 จะต้องกดเลข 9 ทั้งหมด 600 ครั้ง แต่โจทย์ต้องการ เปลี่ยนสี เปลี่ยนสี โจทย์ต้องการ 1 ถึง 1997 เพราะฉะนั้นไม่เอาอะไรบ้างครับ 1998 กับ 1999 ซึ่งมีกด 9 กี่ครั้งครับ 2 ตัวนี้ที่เราไม่เอา เพราะเขาต้องการแค่ 1 ถึง 1997 เราไม่เอา เพราะฉะนั้นแปลว่าเราไม่เอา 1998 1999 มีกดเลข 9 กี่ครั้ง 1 2 3 4 5 เพราะฉะนั้นมีกดเลข 9 5 ครั้ง งั้นขออนุญาตเขียนข้างบนแล้วกันเนาะ คิดว่าไม่น่าจะงงเนาะ เพราะว่า ก็ดูไล่กันมาเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้น 1 ถึง 1997 กดเลข 9 กี่ครั้งครับ ก็คือ 600 ลบกับอีก 5 ครั้ง ก็เหลือ 595 ครั้ง เป็นคำตอบนั่นเอง โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับโอลิมปิกระดับประถมที่ไม่ได้มาสอนนานๆ <laughs> วันนี้ก็แค่นี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ